เลิกงานกลับบ้านครับ ชีวิตของ พนักงานใหม่ในวัย 53 ปีนะครับ ในขณะที่ เพื่อนๆนะครับ รุ่นเดียวกัน เขาเพิ่งไปอบรมนายร้อย 53 ปีติดยศร้อยตำรวจตรีเพิ่งเสร็จนะครับ แต่ว่าผม เลือกที่จะลาออกมาแล้ว เข้าปีที่2นะครับ อยู่บ้านทำงานส่วนตัวอยู่ ปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เลย ตัดสินใจที่จะ มา ทำงาน ที่แถวบางบ่อสมุทรปราการนะครับ เพราะ ก็มี เป้าหมายส่วนตัวนะครับ ซึ่งก็ ไม่ใช่ความลับอะไรหรอก แต่ว่าก็คงจะไม่สำคัญกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับ ก็พอดีได้มา ทำงานนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะ ยากอยู่นะครับ ด้วยวัยที่ 50 กว่าปีนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้ทำงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาถิ่นเก่านะครับ ก็เคยอยู่ ที่แถวนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อ ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็อายุประมาณ 18 19 นะครับ ก็ยังจำบรรยากาศที่ เคยไปเดินสมัครงานอยู่แถว สำโรงใต้นะครับ แต่ด้วยตอนนั้นนะครับ เรายังเป็นวัยรุ่นยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็บรรยากาศการ มาหางานตอนนั้นกับตอนนี้ มันก็ต่างกันมากนะครับ ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักอะไรนะครับ เรายังไม่รู้เรื่องอะไร แล้วก็ ด้วยเป้าหมายที่การมาหางานมันก็แตกต่างกันนะครับ ตอนนั้นคือ เรามาหางานจริงๆนะครับ ก็ มาเห็นตอนนี้กับตอนนั้นนะครับห่างกัน 30 กว่าปี สภาพบ้านเมืองสภาพ อะไรต่างๆ การหางานอะไรต่างๆ มันผมคิดว่ามัน เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ก็ เราดูอีกสักตั้งนะครับ ไม่เสียหายอะไร เพราะว่า ผมเป็นคนที่ ชอบ อะไรใหม่ๆ ชอบ ที่จะ กดดันตัวเอง แต่ถือว่ากดดันตัวเองก็ไม่ใช่นะครับ คือผมเป็นคนที่ ชอบแสวงหาช่องทางอะไรใหม่ๆ ด้วยความที่ มันเป็นเป้าหมายชีวิตนะครับ ตอนนั้นที่เคยทำงานอยู่แถว สำโรงใต้นะครับ ก็ ทำอยู่ 3 ปีนะครับ ด้วยความที่มีเป้าหมาย อยากจะกลับบ้านเกิดนะครับ ไปเพื่อ เดินตามฝันจากมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ ตอนนั้นแต่ว่าก็จับพลัดจับผลูได้ไปรับราชการอยู่ 27 ปีนะครับ ก็เลยตัดสินใจลาออกมาเพื่อเดินตามความฝันของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศมันจะแตกต่างระหว่างตอนนั้นที่เรามาเดินหางานจากการที่เราไม่มีต้นทุนอะไรเลยนะครับ มันก็เป็นความกดดัน แต่ว่าครั้งนี้เรามาด้วยความพร้อมอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ด้วยวุฒิภาวะ แล้วก็ต้นทุนนะครับ มันก็แตกต่างกันไป เราไม่ได้กดดันและไม่ได้เครียดอะไรในการหางาน แต่ก็เป็นโชคดีนะครับที่มีโอกาสแล้วก็มีคนได้ชักนำให้เรามาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าอายุขนาดนี้แล้วนะครับ 50 กว่าปี ก็ยังมีตำแหน่งงานรองรับนะครับ ก็เขาอาจจะไม่ได้รับเราที่พละกำลังหรือมันสมองของเด็กนะครับ แต่ก็อาจจะมองเห็นถึงประสบการณ์และก็connection อะไรต่างๆ ที่ในตัวเรานะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า เส้นทางที่ผมเลือกเดินนี้ มันจะไปถึงจุดหมายเป้าหมายที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ